สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ ส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ พบกันทุกๆวันแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่กับนะรุ่นที่หลายคนตามหาเลยนะครับรุ่นที่หลายคนตามหาเลย นั่นก็คือเจ้า All New FORTUNER นะ All New FORTUNER 2.4V ปี 2018 นะปี 2018 นะครับจริงๆคนหลายเขาตามหาตั้งแต่ปี 17 นั่นแหละแต่ผมเกทับไปเลย ให้มาปี 18 เลย เขาตามหารุ่นนี้เพราะอะไรเพราะจุดขายก็คือ รุ่นนี้มันจะเป็นดิส4ล้อแล้วนะครับเป็นดิส4ล้อแล้ว แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับราคา ฟังไม่ผิด 899,000 บาท 899,000 บาท คือค่าตัวของเจ้าคันนี้และผมไม่เคยขายราคานี้มาก่อนนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่า FORTUNER ดิสหน้าหลัง 2.4 ขับ 2 เนี่ยราคาผมรีวิวไปแรงมากนะครับวันนี้มาดูว่าคันนี้ที่ผมได้มาใหม่เนี่ยนะครับจุดขายเขามีดีที่ตรงไหนนะครับนอกจากราคาที่ถูกมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้นะครับ สำหรับ FORTUNER รุ่นนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับรูปทรงภายนอกภายในเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ อันนี้เป็นปีโมเดลปี 2018 นะฮะ 2018 คศ 18 นะครับ นะแล้วก็คันนี้จุดขายเขาคือดูภายนอกก่อนนะครับ เขาแต่งสเกิร์ตมารอบคันนะครับแต่งสเกิร์ตหน้าหลังมารอบคัน ดูหล่ออย่างลงตัวเลยนะครับ ดูหล่ออย่างลงตัวเลยไหมกันสเกิร์ตหน้ามันก็จะยื่นออกมาพอดีไม่ให้มันโบมากนะครับ แล้วก็ พวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ตัวนี้ให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้แต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะไม่ได้แต่งเพิ่มนะชุดกระจังหน้าโครเมียมรมดำตัวนี้คือหล่อแล้วเอาการจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ราคา 899,000 บาทผมไม่เคยขายราคานี้นะครับเพราะว่าถ้าใครรู้ว่าดิสหน้าหลังที่ผมขายประมาณ1,50,000 1,90,000แต่ด้วยโอเคละมัน ภาวะหลายๆอย่างนะเราปรับราคากัน ทุบราคาท้าพิสูจน์ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแม็กติดรถนะครับแม็กติดรถสี two-tone ไม่ได้มีการแต่งแม็กเป็นแม็กติดรถจากโรงงานขอบ 18 นิ้วสี two-tone นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็นี่แหละที่เขาตามหาคือปกติมันจะเป็นดิสหน้าดำหลังใช่ไหมตัวนี้เป็นดิส4ล้อแล้วนะคุณผู้ชม เป็นดิส4ล้อแล้วนะครับเป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับนี่คือที่คนเขาตามหาคือตัวนี้เลย หลายคนตามหา 2.4V เกียร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าคือตัวนี้แหละนะครับ ต้องบอกว่านานๆจะได้มาสักทีผมอยากให้ดูเลขไมล์มากคันนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ 34,620 กิโลเมตรนะครับ 34,620 กิโลเมตร อันนี้เพิ่งไปเช็คศูนย์มาเช็คศูนย์โตโยต้ามานะครับเช็คมาเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์โตโยต้ามาเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนะรับประกันไมล์แท้นะครับแล้วก็เช็คศูนย์มาเรียบร้อยมีคู่มือ book service การเข้าศูนย์ล่าสุดแล้วเพิ่งเข้าวันนี้เลย เพิ่งเข้าศูนย์วันนี้วันที่ 8 พฤษภาเพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้ามาสดๆร้อนๆเลยภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับตกแต่งสลับกับลายไม้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนะ 2.4 ลิตรดีเซล 150 แรงม้านะครับอันนี้ผมพามาดูภายในก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาล้างห้องเครื่องเลย <laughs> เพราะเราเพิ่งเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชม ไมล์ 34,000 กิโล นะครับตอนแรกผมไปซื้อมาโอ้ยทำไมไมล์มันน้อยจังวะก็เลยเปิดดูหน้าเล่มดูประวัติเขาอ๋อเป็นรถของโตโยต้าโดยตรงเลยนะครับตัวนี้นะครับ รถของคล้ายๆแบบเหมือนโตโยต้า เขามาจดเป็นมือสองเลยเปล่าผมไม่แน่ใจไม่แต่ไม่น่าจะใช่ test drive นะตัวนี้นะครับดูห้องเครื่องความสวยของเขานะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลหลายคนตกใจว่าได้ราคานี้นะราคานี้มันเครื่องเบนซินหรือเปล่าวะมีบล็อกเดียวนะครับ 2.4 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ150 แรงม้าตัวนี้นะครับสวยเดิมน็อตไม่ขยับไม่เคยแกะน็อตสักตัว มาจากโรงงานแบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ค mark จุดทุกอย่างเดิมจากโรงงานแล้วก็ย้อนมาดูนี่นะครับมาดูที่เพจด้วยลืมมาดูให้ดู ปี 2018 แท้นะครับ September 2018 นะครับฉะนั้นแล้วตัวนี้เป็นดิสหน้าหลังเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเมื่อกี้พาไปดูด้านหน้ามาแล้วนะเบาะแบบไฟฟ้าแปดทิศทางมาดูเบาะคู่ ข้างคนขับดูนะครับ เดี๋ยวนะผมหากุญแจก่อน กุญแจเป็นกุญแจ smart key แล้วก็กุญแจครบจากโรงงานเลยนะครับครบจากศูนย์เลยก็คือกุญแจ smart key กุญแจรีโมทอัจฉริยะนะทั้ง2ดอก ครบเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทาง ทั้งคู่หน้าเลยนะครับเพราะตัวแรกตัวปี 15 16 15 16 ใช่มันจะเป็นเบาะตัวเดียวนะครับเบาะไฟฟ้าตัวเดียวแล้วก็ภายในอย่างที่เราเห็นก็คือนะครับพวกจอพวกอะไรเนี่ยคือออกแบบมาให้ใหญ่ขึ้นจากตัวเดิมที่เป็น5นิ้วมาเป็น7นิ้วนะครับใน Fortuner ตัวใหม่เพราะว่าตัวแชมป์มันจะเป็นแค่5นิ้วนะครับ เป็นไงคุณผู้ชม 899,000 บาทนะครับ ภายในสวยไม่น้อยราคาเร้าใจนะครับ ก็ถ้า Fortuner ทุกตัวถ้าไม่นับตัว G ตัวเริ่มต้นเนี่ยทุกรุ่นจะให้ประตูหลังไฟฟ้ามาทั้งหมดนะครับเปิดได้3จุดด้วยกันคือที่รีโมทแล้วก็ที่ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มควบคุมด้านหน้านะครับมาดูความสวยภายในกัน ไม่ใช่ว่าด้านหน้าเดิมและด้านหลังจะไม่เดิมด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับรถปี 2018 ไมล์ 30,000 กิโลคุณผู้ชม 899,000 บาทรถต้องสวยต้องเนี้ยบต้องเดิมอยู่แล้วนะครับอย่าไปตกใจว่าทำไมส.ศักดาขายถูกแล้วทำไมรถมันไม่สวยหรือเปล่า รถที่สอผมศักดามารีวิวนะ รถต้องสวยต้องเดิมนะครับนั่นคือสโลแกนเราอยู่แล้วนะครับเอกลักษณ์ของ Fortuner คือเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์ราว3ตอนอันนี้ทุกคลิปผมเอาห้อยไว้ผมก็เลยเอาเบาะเนี่ยลงให้ดูนะครับว่าลงแล้วมันลงเป็นแบบนี้นะครับคือลงเรียบร้อยแล้วภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มเบาะหนังแท้ทั้งคัน เป็นไงครับโยม นี่ดูด้านหลังด้วยนะครับดูด้านหลัง นี่สเกิร์ตนะครับสเกิร์ตรอบคันท่อหลอกใส่เก๋ๆมานะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดู ผมชอบตรงไฟท้ายมันทำมาสวยมากนะครับสำหรับ Fortuner เนี่ยนะครับ นี่ไฟท้าย LED นะครับรูปทรงบูมเมอแรงนะครับ สวยงาม สำหรับ Fortuner รุ่นนี้ต้องบอกว่า จะเดิมๆก็สวยจะเอาไปแต่งก็สวยเพราะว่าชุดแต่งรุ่นนี้มีเยอะมาก มีเยอะมากเป็นไงผู้ชมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ 2.4V 2.4V ขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 ดิสหน้าหลังเบาะไฟฟ้าคู่หน้าราคา 899,000 บาทราคา 899,000 บาทฟังไม่ผิดรถ 30,000 กิโลบอกเลยว่าใครคิดช้าทำช้าหารุ่นนี้อยู่ไม่ทันแน่นอนนะครับไม่ทัน 100% มีคันเดียวในสต็อกนะครับสภาพแบบนี้นะครับนานๆจะมาสักทีหนึ่งรอมานานแล้วผมก็รอรีวิวรุ่นนี้มานานเหมือนกันนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับฝากแฟนคลับ ส.ศักดาแฟนคลับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ มองหารุ่นนี้อยู่ทักมาเลยโทรมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เช่นเดิมสวัสดีครับ